เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
ใช่ คือน้ำท่วมอะค่ะน้ำจะท่วมทุกปีอะค่ะ
ใส่แน่ๆสกอร์ไม่ใช่คุณแล้วแน่ๆปุ๊บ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 โอ้โห
เด็บเบอร์กี่
ยำกบแบบโบราณโบราณสูตร
อีกแป๊บนึงค่ะ
ครับ ท้องลงแล้วครับ คุเลคุเล อารมณ์เดียวกับผ้าหมูแต่ว่าเป็นเนื้อกบ สวัสดีอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับโอ้โหบรรยากาศดีมากๆก็มาทักทายนางเอกอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้เจอกันนานมากๆนะครับ สวัสดีครับอโมชเปอร์ครับ
โอมุชปาค่ะ
น้องสกอร์โอ้โหสบายดีไหมครับเนี่ย
สบายดีค่ะ
ว้าวที่นี่เป็นสวนหอม
ใช่ค่ะ
สมัยก่อนที่น้องสกอร์พาพี่มาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าเปลี่ยนไปเยอะเลยอะเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
ใช่ คือน้ำท่วมอะค่ะน้ำจะท่วมทุกปีอะค่ะแต่ปีนี้คือน้ำมันจะไหลออกมาฝั่งนี้มากกว่า
อ๋อ โล
ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนตรงเนี้ยแม่น้ำเส้นนี้จะไม่มี
ใช่ค่ะ
จะอยู่ฝั่งนู้น
ใช่ค่ะ
ที่เราเคยไปชมกันเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่รอบนี้แม่น้ำอะเปลี่ยนเส้นมาอยู่ใกล้ๆกับสวนหอมของน้องสกอร์
ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วคือขอบอกว่าบรรยากาศแบบดีขึ้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์เลยอะ
ค่ะ
รู้สึกฟินมากอยากจะมาแคมปิ้งมาพักผ่อนหย่อนใจมากเลย
ค่ะ
ครับโอ้โหแล้วช่วงนี้ปลูกอะไรบ้างครับเนี่ย
อ่ามี หอมกระเทียมอะค่ะผักกาด แล้วก็มะเขือ
อ
นะคะแค่นั้นนะคะปีนี้เพราะว่า
ืม
อ่าที่มันเหลือน้อยค่ะเพราะว่าโดนน้ำกัดเซาะอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อได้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 แต่แต่อย่างน้อยก็ได้วิวสวยๆมาทดแทนเนาะ ครับอ่ะทักทายคุณเอี้ยงหน่อยสวัสดีเจ้า
แต่กระท่อมยังอยู่กระท่อมยังอยู่
กระท่อมยังอยู่นะ
สวัสดีค่ะมุชูเปอ
ครับเอเจอน้องสาวเราแล้วครับ
ร์โอ้โหไม่ได้เจอ ไปทำงานที่เชียงใหม่พอดีว่าวันหยุดแทบไม่ค่อยมีเลยเนาะ
ค่ะ
ครับ
วันนี้กลับมาอยู่สวนอยู่ไร่สบายใจก่อนเนาะนางเนาะ
ค่ะ
<laughs> แล้วก็หัดตัวเจอง่ายกว่าไปทิพย์
น้อง น้องทำงานประจำแล้วก็เราจะนัดเจอกันนะก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงวันหยุดก็น้อยเนาะ
เจ้า น้อยมาก
เพื่อนๆที่ติดตามก็ถามหาน้องสกอร์เป็นยังไงบ้างอยากจะให้มาออกทำคลิปด้วยกัน
ค่ะ
ก็วันนี้เป็นนิมิตหมายอันดีแล้วมาเจอน้องสกอร์อีกครั้งหนึ่ง
น่า
น้องก็ยังน่ารักเหมือนเดิมนะ
น่ารักกว่าเดิมผอมลงนะเนี่ย
เออผอมลงนะเนี่ยใช่
หน้าเล็กหน้าเหลือนิดเดียวอ่ะ
ใช
ที่ห่ น้าบานเลย
<laughs> ครับอ่า แม่น้ำเส้นนี้คือแม่น้ำยมหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะแม่น้ำยวม
แม่น้ำยวมเนาะอืม
แม่น้ำยวมนี่ หน้ากางเต็นท์มากเลยเนี่ยตอนนี้คือ
ใช่เนยดูบรรยากาศรอบๆนะ
สวนเหลือครึ่งเดียว <laughs> ข้างหลัง
แต่แต่ว่าได้วิวสวยๆกลับมาแต่ว่าสวนเหลือครึ่งเดียวนะก็
แต่กระท่อมยังอยู่นะคะ
แลกอะไรมาหลายๆอย่างเนี่ย
ว้า ว
ในแผนกล้องช้าๆนะครับนี่ดูกระท่อม
กระท่อมยังอยู่สกอร์
อ่านี่ว้าว
ว้าวกระท่อมยังอยู
กระท่อมยังอ่ยู่นะครับอ่ะน้องสกอร์พาพี่ไปชมสวนอัปเดตนิดนึงได้ไหมครับเนี่ย
ได้ค่ะ
ป่ะไปดีกว่าครับมาอือหือ
นี่ต้นอะไรเนาะ
โอ้
อ่า
สวยเนาะ
พับเปอร์สามหัวก็แล้วไปจเตเลย
เออมาหอยก็มาใจมาหอย
อันไหนครับ อ๋อนี่ไงนี่ไง
เนี่ยมันเอาต้มกินกับน้ำพริกอ่ะ
ผัดใส่ไข่ก็อร่อยนะคะ
อ๋อจ้ะ
นี่นะ
ค่ะ
มัน
ภาษากะเหรี่ยง
พับเปอร์สาหรือ
เรียกว่า
ทัปเปอร์สะ
เปล่าคะ
พับเปอร์ซาเหรอ
พับเปอร์สา
เหมือนนอนเลยเนาะ
อ๋อ ครับ
พี่เบียร์
<laughs> พับเปอร์ซาใช่ไหม
บ้านพี่เรียกอะไรนะ
ครับ
จำมาได้อะเบียร์เอาไปลวกกับน้ำพริกอะแม่อะ
อืม
เอาผักขี้หูด
เอาผักขี้หูด
อ๋อผักขี้ฮูด
ค่ะ
หน่อยขี้หูด
ครับ
เอาไปผัดใส่ไข่อร่อยค่ะ
สวย
ได้ได้
นี่ที่สำคัญเป้าหมายเรามี
อ่ะมีอะไรอีกครับมาประเดิน
อันนี้จะเป็น
มะเขือยาว
อัปเดตหน่อย
ผักกาดนะคะ เขาเพิ่งอ่า
อ๋อ
อะไรนะคะ
ปลูกบ้าง
เพิ่งปลูกเพิ่งหว่านเมล็ดใช่ไหมครับ
ปลูกค่ะ อันนี้จะเป็นมะเขือยาวนะคะ
ครับ
อันนี้ธรรมชาติค่ะไม่มีสาร
อ๋อนี่นี่ครับอืม
อืมของโปรด Beerทริปเลยนะ
พี่ไปเชียงตุงอ่ามี แม่นางเขาทำไอ้มะเขือม่วงให้กินอร่อยมากครับ
อ๋อค่ะ
ปิ้งหมาล่า
ใช่อร่อยจริง
แต่ น้ำพริกเดี๋ยวเรามาเก็บไปทำน้ำพริกพรุ่งนี้เช้าไหมคะก็เอา
ได้ค่ะ
ๆได้ได้
ยาว
โอ้มันมี
ป่ะ
ๆโอ้
เยอะค่ะ
ก็
เยอะเอาหน่วยใหญ่ๆนะ
ค่ะ
โอ้
ก็อย่างที่บอกไปนะคือแลกมากับวิวสวยๆแต่ว่าสวนหายไปครึ่งหนึ่ง ใช่ไหมครับ
ได้อ่ะ
เกินเกินครึ่งค่ะ
เกินครึ่ง
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เพราะว่าสวนมันจะอยู่นู่นนะคะ
โอ
เหรอโอ
ใช่ค่ะ
้
้
แต่นี่คือปีนี้ก็เหลือแค่นิดหน่อยค่ะ
ครับ
ที่เขาทำกินนะคะ
อืมแต่น้ำใสมากนะ
ใช่เออคุณอยู่นะคะ
ดูให้ตาเปล่าครับ
ช่วงนี้คูณอยู่ไปเดินเล่นดูน้ำนิดนึงไหม
ครับ
นี่จะเป็นหอม
สะพานที่เราเคยข้ามหินเจนนะคะ
อ๋อตรงนู้น
อ๋อ ตอนนี้แม่น้ำเปลี่ยนเส้นทางมาใกล้ๆกับสวนหอม ก็ได้บรรยากาศสุดๆครับ
ค่ะ ชอบเนาะไปเนาะ
นี่ดูมีหาดทราย
ปีใหม่เขามาแคมปิ้งกันเยอะนะคะ
อืมเป็นลานแคมปิ้งไปเลย
อนาคตไม่แน่อาจจะทำเป็นลานซุ้มใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทำส้มตำขายนะ
อ๋อ น่าสนนะสกอร์พี่ว่าคนน่าจะมาเที่ยวนะครับ
เห็นเขาบอกว่าเขาจะทำอยู่นะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าเขายังจะทำอยู่หรือเปล่านะคะ
อืมถ้าถ้าทำนี่เดี๋ยวพี่จะมาช่วยโปรโมทจ้ะ
อืม ค่ะ
<laughs> เผื่อเพื่อนอยากเจอน้องสกอร์ก็อาจจะได้เจอตัวจริงเนาะ
อ่า
ค่ะ
ครับ
ว้าว
ว้าวนี
ทะเลด้วยนะทะเล
่
โอ้น้ำใสกิ๊กเลยนะคะ
ครับ
ใสๆเลย Beerทริป
โอ้โห ใสแน่ๆสกอร์ไม่ใช่คุณแล้วเนี่ย
ใสใสใส
นี่
อันนี้สายเหรอคะ
ใช่
ใส
ถือว่าใสนะครับเนี่ยดู
แล้วก็แม่น้ำมาทำไมตรงนี้เนาะ
ฟินครับฟิน
<laughs> เปลี่ยนสายเลย
ใช่
ปีนี้ไม่รู้จะ
งงปีน
ไปทางไหนอยู่
ใช่หน้าฝนปีนี้ลองลุ้นอีกทีว่าจะไปทางไหน
ใช่ใช่ต้องลุ้นเป็นปีปีไปเนาะ
ค่ะ
ครับ
ชาวบ้านก็เตรียมตัวให้พร้อมคือทำใจไว้ละ
ค่ะ เพราะว่าปีนี้คือท่วมหนักค่ะ
อ๋อ
อ๋อท่วมหนักครับ ได้ได้อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเซลฟี่สามร้อยหกสิบองศาครับเนี่ย
สวยงามมาก
มันสวยงามจับใจใช่อืม
สวยเหลือเกินคิดถึงด้วยแม่นางผอมลงแล้วนะคะ
ครับ <laughs> นี่ นานๆได้เจอน้องทีนึงก็ดีใจนะเดี๋ยวเราจะมาทำอะไรกินกันในยามเย็นในวันนี้นะครับก่อนค่ำเนาะ
อยู่กันหลายๆวันไปเลยนะคะทริปนี้
ใช่ เอาให้เพื่อนๆหายคิดถึงกันไปข้างหนึ่งเลยเนาะ
หายคิดถึงไปเลย จ้า
ครับหิวยังครับน้องสกอร์
นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยเนาะพี่เอี้ยงเตรียมวัตถุดิบมาละ
นิดหน่อย จ้ะ
พอดีไปเดินที่ตลาดมาได้ของมาเรียบร้อย
มีโกะมีโกะ
เดะ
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 เดะใช่ไหม
เดะ เดะเดะอูเออเดะเสือเออไม่เดะอะไรไม่รู้ค่ะ
เดะ ฮะ
อ๋อ
แต่แต่แต่ภาษากะเหรี่ยงกบนี่เขาเรียกเดะ
เดะ
อืมแต่แต่ที่นี่แดดสองหน้าเนาะอ่าโอเคโอเคป่ะ
อ๋อรับแสงวิตามินดีไปก่อน
โอเควิตามินอี
เออ
ครับ
A B C D ไง
ว้าวป่ะ
ไปกัน
เดี๋ยวไปที่กระท่อมน้อยๆของเราดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ครับ อ่ะไหนๆก็มาแล้วขอเก็บบรรยากาศสวยๆให้ได้รับชมนะครับมันเหมาะกับการมาแคมปิ้งปิกนิกพักผ่อนหย่อนใจมากๆเลยตอนนี้
เซลฟี่หน่อยนะ
สิ้นปีที่แล้วนะคะที่ผ่านมานะคะเขาก็มาแคมปิ้งกันเยอะอยู่ค่ะ
นักท่องเที่ยวเหรอครับ
เออคนในวัยรุ่นในหมู่บ้านนะคะ
อ๋อเขารู้เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็คือยังไม่ได้เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบจริงจัง
ใช่ค่ะ
คนในพื้นที่เขาจะมาแคมป์กันบ่อย
ใช่ค่ะ
อ๋อจ้ะนี่
หย่อนขาตรงนี้ถ่ายรูป
สกอร์เราเบาๆครับน้องของเราก็ยังโก้เหมือนเดิมนะ
น้ำหนักเกิน เอาขาเออเก็บภาพสวยๆให้สกอร์ก่อน
ใช่ ลองลองเกงเปียกนะสกอร์ครับ
สวย อ่า
น้องสกอร์บอกว่าไหนๆก็มาแล้วขอพาเยี่ยมชมบริเวณรอบๆนะครับ
ค่ะ
ปลูกอะไรนะน้องแถวนี้
ที่จริงตรงนี้จะเป็นสวนหอมเขาของเขาหมดเลยนะคะ
ครับ
ทีนี้ก็บางคนก็ย้ายไปทำอีกที่หนึ่งค่ะ
ไป
อืม
ไปแล้วไปกันนะ
ใช่ค่ะ
คือน้ำมันจะเปลี่ยนเส้นทางไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
ต้องลุ้นปีต่อปี
ใช่ค่ะ
ไม่รู้ว่าปีหน้าน้ำเส้นนี้จะไปโผล่ตรงไหนบ้างเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่พี่อยากให้อยู่แถวนี้นานๆนะเพราะมันงามมากเลยอะครับ
ค่ะ
คนนี้ยังบอกว่าอยากจะนอนที่นี่ละ <laughs> เตรียมเต็นท์มาด้วยเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวหาเวลา ถ้าไม่ได้ไปไหนกันก็
ครับ โอ
ข้าว้ปั้นนี่หวานนะคะ
หาปลาได้ไหมในสกอร์
ที่นี่เรียกข้าวป้าง
ข้าวปั้นค่ะ
ข้าวป้านก็คือข้าวโพดนั่นแหละใช่ไหม
ป้าน
ใช่ค่ะเขา
ครับ
โคตรหวาน
จะเรียกไม่เหมือนกัน
เรียกไม่เหมือนกันที่นี่เรียกข้าวป้านนะ
บ้านเฮาเกาะข้าวสาลี
อ่ะมาชมสวนฝั่งนี้นะครับปลูกหลายอย่าง
โอ้อันนี้ก็มีท่าน้ำ มีถั่วฝักยาวมากโอ้
หนีไม่ออกแล้วตอนนี้
สวยนะเนี่ยเบียร์ดู
ครับโอ้โห
ดูความสวยแบบมุมนี้
ครับ
มีภาพความประทับใจยามเย็นนะหันไปทางนู้นก็เป็นน้ำกว้างเล่นน้ำ
ก็ ไม่ได้เจอน้องนานมากเซอร์ไพรส์มากๆเลยวันนี้
ค่ะ
<laughs> เซอร์ไพรส์สถานที่นี่แหละครับ
ธรรมชาติสร้าง
ใช่นี่
ให้สวยแบบนี้เลย
โอ้โห
ถึงแม้ว่าสวนหอมจะหายไปเยอะ
ครับ
แต่ก็สวยงาม
ฟินมากอ่ะ อ๋อนี่สวนของเพื่อนเพื่อน
เพื่อนของพ่อค่ะ
เพื่อนของพ่ออ่ะ
ถั่วฝักยาวดูข้างน้ำ
นี่
ว้าวมุมนี้ก็งาม ดูของผู้หอม
เขากำลังดูดสูบน้ำมา อ่ารดน้ำต้นหอมเนาะ
ของ
แล้ว
ค่ะ
แล้วต้นหอมนี่จะได้เก็บเกี่ยวเมื่อไหร่ครับ
เดือนมีนาค่ะ
อ๋อเดือนมีนา
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ กุมภาเนาะ
กุมภาเอ้ย
กุมภาแล้ว
กุมภาแล้วเหรอคะอ๋อ
ใช่เอ้าสกอร์อะไรเนี่ยมึนเลยเนี่ย กุมภาแล้วครับ
ของคนนี้เขาจะปลูกอ่า ผักกาดแล้วก็ผักชีแล้วก็ถั่วดินแล้วก็ข้าวปั้นค่ะ
อื
แล้วเขาเขาจะ
ม
เอ่อเขาปลูกเอาไปขายค่ะ
อ๋อโอเค
ใช่ค่ะ ถั่วดินนี่เขาจะ อ่าต้มต้มต้มให้เสร็จก่อนนะคะแล้วค่อยเอาไปขายเป็นถุงๆอะค่ะ
อืมครับ นี่ต้นหอม ก็จะเก็บเกี่ยวช่วงเดือนมีนานะครับ จะประมาณนี้ต้องรดน้ำตลอดเวลาเนาะ โชคดีตรงที่ว่าอยู่กับใกล้กับ เส้นทางของแม่น้ำนะครับ ว้าว สดชื่นเนาะ เจอห้องครัวโอเพน
ตรงนี้ได้บรรยากาศดูข้างหน้าเหมือนรูปถ่ายเลยไปที่ ว่า
มี กาต้มน้ำ
ทำค่ะ
ใช้ฟืนเป็นเชื้อเพลิงนะครับ
ว้าวดูข้างหน้า
เตาเล็กๆก็วิวสวยๆข้างหน้านู่นนะครับ ชาวบ้านกำลัง รดน้ำสวนหอม
ไปไหนแล้วนอวะเนี่ย
โอ้โหฟินครับ
ไหนจะจัด
พ่อก็มานอนสวนทุกวันค่ะ
โอ
โอ้โห้มาทุกวันเลยเหรอ
ค่ะเพราะว่าอากาศดีไงคะ
ที่นี่ประมาณกี่องศาครับน้องสกอร์ พอรู้ไหม
หนูหนู
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่แน่เพราะหนูก็ไม่ได้ดูเลยค่ะ
อ๋อแล้วแล้วหนาวไหมที่แม่สะเรียงเนี่ย
ว่ากี่องศา เอ่อช่วงเช้าเอ่อวันนี้หนาวนะคะ
เหรอครับ
เมื่อวานนี่แบบไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ค่ะ
อ๋อแต่วันนี้หนาว
ค่ะ
อืม
เมื่อเช้านี่หนูก็นึกว่าฝนจะตกนะคะฟ้าครึ้มขนาดเลยค่ะ
อ๋อครับ นี่ ผักชีก็ปลูกเองเลย
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องซื้อที่ตลาดละ
ค่ะ
ครับ
รากก็สวยนะคะ
ครับ โอ้โห
ไม่อยากไปไหน
หนีไม่ออกหนีไม่ออก
อยากนอนที่นี่แหละ
<laughs> ครับ
ถ้าเช้าหมอกจะเต็มเลยนะ
อืม
บรรยากาศตอนเช้าอ่ะ
น้องสกอร์จะมา ดังไฟให้เราละ
ใช้เวลาหน่อยนะคะ
<laughs> ครับ ภาษากะเหรี่ยงดังไฟว่าไงครับ
มาแกหมู
มาแจหมู
มาแกหมู
มาแกหมูอู้
ค่ะ
มาแกหมูอู้แปลว่าดังไฟนะครับ สวนหอมก็จะเขียวขจีแบบนี้นะครับนี่ โอ้โห หิวใจมากเลยครับคลิปนี้
ละในที่ช่วงนี้ติด ติ๊กต็อกเกาหลีอยู่
ช่วงนี้ช่วงนี้พี่ติดตอมอที่เกาหลีจ้ะน้องสกอร์
เหรอคะ
ใช่เพราะว่าพอดีพี่ไปเจอ อ่า TikToker
อ๋อ
<laughs> สาวงามเกาหลี <laughs> พี่หนีไม่ออกตอนนี้ก็เลยต้องมาหาสาวกะเหรี่ยงแบบน้องสกอร์ครับเพื่อจะได้ลืมสาวเกาหลี <laughs> ช่วงนี้สาวเกาหลีกำลังเป็นข่าวอยู่ครับ
อ๋อค่ะ
นะ
ค่ะตะไคร้ใบมะกรูดใส่ก่อนนะคะ
อืมนะครับ
เราไม่มีฝาหม้อนะคะเราต้องใช้ใช่ค่ะ
อ๋อได้ใช้จานแทนอ่ะ modify โดยจานนะครับ
ค่ะ ใกล้เดือดแล้วค่ะ
ใส่ไปแล้วใกล้เดือดแล้วเนาะ อือนะแล้วก็ใช้จานปิดฝาไว้
ปี
<laughs> ไอเดียดี ครับ น้องสกอร์
ค่ะ
พี่มีอะไรมาฝากด้วย
อะไรคะโอ
ปุ๊บ้ปุ๊บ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 โอ้โห <laughs> ชอบกินไหมครับเนี่ย
ชอบค่ะ
อ่าภาษาน้องสกอร์ว่าไงนะ
เดะ
เด
มูบะโกเดะอะไร เดะบึกิ
เดบึกิ
เดะบึกิ
ก็คือกบนั่นเอง
ใช่ค่ะ
อือหือนี่ดูดูดูตัว
มูบะโกจะเตะอะไร
ครับเอามาฝากน้องสกอร์โดยเฉพาะเลยเนี่ยโอ้โหเมนูเด็ดแน่นอน พี่เอ็มบอกว่าจะเป็นอ่าสูตร แบบดั้งเดิมสูตรแบบโบราณเลยนะครับ
ค่ะ
ว้าวอ่ะ
เราจะเอาไปต้มก่อนนะคะ
ครับได้เลยครับอ่ะฝากน้องสกอร์ด้วยนิดนึงนะครับอือหือนะโอ้โหนี่อ่ะโชว์นิดนึงโชว์นิดนึงครับ
ค่ะ ตัวใหญ่มากเลยนะ
ว้าว
เดะบึกิ
ใส่เข้าไป เดเลยนะ
เดะบึกิ
เดบุกิ
ค่ะ
เดบุกิ ใส่เข้าไปแล้วว้าว หอมๆเลยน้องสกอร์
ค่ะก็ตามด้วย
ปิดฝาก่อน ครับ ฝา ดี ไอ วาย เนาะ
ค่ะ
เตรียมวัตถุดิบต่างๆนะครับนี่โอ้โห
มาดูเจ้านี่เราจะทำยำกบแบบโบราณโบราณสูตรแบบสูตรโบราณแบบแห้งนะพี่ทิพย์บ่เคยได้กินเลย
จัดไป ครับ
ลองมาดูว่าสูตรนี้จะอร่อยหรือเปล่าพี่ก็ไม่เคยกิน
หนูว่าไม่เคยกินค่ะ
อ๋องั้นมาลองพร้อมๆกันเลยนะ
ปกติจะกินแต่ต้มยำกบสูตรเมืองเหนือใส่พริกลาบ
ค่ะ
กินบ่อยละเบทิพย์วันนี้จะทำยำแบบแห้งๆนะก็จะมีนี่มะขามเปียกเนาะมะนาวนิดนึงที่สำคัญพริกเผาค่ะ พริกเผา
เผา
หอมแดงนี่ใบโหระพา ตะไคร้ซอยบางๆต้นหอมผักชีซอยบางๆแล้วก็ชูรส
ขาเนาะ
น้ำปลาแค่นั้นแหละค่ะ
จัดไป
อ่า
ครับ
ซอยเลยนะคะ
ให้สกอร์หั่นช่วยระวังมือนะจ๊ะ
<laughs> ครับ บรรยากาศดีๆนะครับโอ้โห
บางๆด้วย ถือว่าเป็นสวนใหม่นะสกอร์เนาะ
สถานที่เดิมแต่วิวใหม่
ค่ะ
ครับ
วิวหลักล้าน
วิวจากหลักแสนเป็นหลักล้านละ
นี่ ไม่ธรรมดานะวิวที่นี่
<laughs> ครับ พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าแล้ว กบเราเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ นี่
โอ้ลงนะครับ
โอ
อื้ อ
เนื้อปริหรือยังนอก
อีกหน่อยเนาะ
อีกแป๊บนึงค่ะ
ครับ
ให้เนื้อมันหนังมันปริปริออกหน่อย ตรงมุมตอนคมๆนั่นก็ได้
ดูผลงานของเราครับ อืม น่าจะโอเคนะน้องสกอร์
โอเคแล้วค่ะ
ครับ ว้าว
ว้าว
เนื้อแบบสุกแล้วหนังปริออกมาแล้วครับ อืม
อ้วนมากค่ะ
ใช่
เด็กบุกิ
ท้องลงเลยครับ ว้าวเดี๋ยวจะเอา
นี่เลย
ไปฉีกเป็นชิ้นๆเนาะ
รอให้เย็นลงก่อนค่ะ
ได้เลยครับ
ค่ะ
ครับ น้องสกอร์บอกว่าจะ เอามะเขือไปผัดให้กินใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ต้องหาไม่ต้องลูก
โอ้โห นี่ ปลูกเองเนาะ
ใช่ค่ะ
ได้แล้วเนี่ย
ต้องหาลูกที่มันแก่ๆหน่อยนะคะ
ครับมะเขือนี่ปกติน้องสกอร์เอาทำอะไรกินครับ
อุ๊บค่ะ อุ๊บหรือไม่ก็ตามค่ะ
อุ๊บเหรอ โอเค ผลผลิตจากสวน
สกอร์สกอร์พะทอ
สกอร์ปะทอ
สกอร์พาทอ มะเขือยาวค่ะ
สกอร์พัทอ
สกอร์ท่อก็ได้ค่ะ
<laughs> ก็ทอก็ได้นะ
สกอร์ท่อ
โอ้ ไม่ได้เจอกันนานชื่อแต่ละอย่างเรียกยากมากเลยอ่ะ <laughs> ครับ อ่าเนื้อกบของเราเย็นแล้วก็เอามา
ได้แล้วจ้า ฉีกฉีกฉีก
ฉีกเนื้อเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับเล็กๆแบบนี้
อันนี้ล้างมือแล้วนะเจ้าสะอาดสะอ้านโอ้ขาอุ้ย
ครับ ดู
ขาอุ้ยนี่บัจใจกบนาเป็นกบเลี้ยงเนื้อมันก็จะแน่นๆแบบนี้
ครับ
ถ้ากบนาเนื้อมันจะเล็กๆแต่มันอร่อยเนาะ Beerทริปเนาะ
อืมคนละแบบนะ
แทนกันได้ค่ะ
แต่อยากลองสูตรใหม่นี่แหละครับยังไม่เคยกินสูตรนี้นะครับ
เนาะ เตอเขาจะยำใส่พริกลาบเนาะ
ครับ
โอ้เนื้อเยอะเหมือนกันเนี่ย ดู <laughs> น้ำลายไหล เนื้อ ล้วนๆ
เอาใจขากบ
ปวดท้องปึก
พี่เอ๋
เสียงแน่นไปเลย
น้ำนี่ขุดเองเลยเนาะน้ำบ่อ
ค่ะ เป็นน้ำบ่อค่ะ
ครับ
โอ้เวลาเราอาบแล้วก็ไปอาบตรงนู้นเลยเนาะ
ค่ะ
อันนี้เราตักมาใช้ล้างถ้วย
ใช่ค่ะ
จัดไปครับ เนื้อกบของเราได้แล้วนะครับ
เราจะยำแล้วนะจ๊ะ
ให้หนูนั่งทำ
พริกเผา
ใช้พริกเผานะครับ
พริกป่นนิดนึง
อืม
สกอร์ช่วยพี่คนกะเลอะ
เอาให้หนูก่อน
อ่ะสกอร์จะคูเลใช่ไหมครับ
คุเลคุเล
แค่นี้เหรอคะ
จ้าแล้วก็ใส่มะขาม
น้ำมะขามเปียกเข้าไป
อ้าว
หอมมากเลยค่ะ
หอมเนาะต้องบีบมะนาวตัดนิดนึง เพราะว่ามันจะได้หอมมะนาว
อืม
สูตรคนอื่นไม่ใส่น้ำตาลพี่จะใส่หน่อยนะชูรส
ตะหมอสามี
<laughs>
เลยนะเยอะไปอ่ะ
ไม่ค่ะตะหมอสามีหิวข้าว
อ๋อ
อ๋อนักสกอร์หิวข้าวแล้ว
เป็นภาษาดอย
อ่า
อ่ะ
น้ำปลา
คุเลคุเล
กลิ่นมันหอมมาก
หอมเนาะก่อนเนาะมันจะเหมือนน้ำผ้าเลยอะผ้ากุ้งผ้าหมูเงี้ย
อืม
อ่าเพราะว่ากบเราตัวใหญ่
เมนูนี้ไม่เคยทำนะครับ
ใช่ ต้องชิมดูว่ามันขาดอะไร
นี่คือส่วนผสมได้แล้ว
ได้แล้วจ้า
อ่ะลองชิมดู เป็นไงเอ่ย
เอาวิระ
<laughs>
นี่ผักของเราใส่เข้าไปเลยเขาใส่เครื่องเลย
ตอนนี้ใส่
ว้าว
น้ำยำของเราเข้าไปนะครับ
ว้าวน้ำยำแบบนี้สกอร์เคยกินไหม
อื
ไม่เคยค่ะ
อร่อยไหมใส่พริกเผา
อ
ค่ะ ลองดู
สามารถทำกับทำกุ้งทำหมูได้
อร่อย
แล้วก็ใส่
นี่ ผักที่เรา
ผักต่างๆมีอะไรบ้างครับ
ช่วยกันซอยบางๆหอมแดงมะตะไคร้ เราเพิ่มผักชีต้นหอมใบ
พี่จะลองตัก
โหระพา
โหระพาเนาะ คุเลคุเล
เดี๋ยวจืดแล้วก็ใส่เพิ่มเพราะว่ากบมันเยอะว้าวก็ไม่เผ็ดก็ใส่พริกเพิ่มนะแต่ก็ได้ละกินเผ็ดไม่ดี
อื ม
อือหือก็
อันนี้คือเป็นอันเสร็จพิธี
เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเรามองกินข้าวกัน
ว้าวกินข้าวด้วยกันนะครับยาม
เดี๋ยวให้ชิม
ใกล้ค่ำ
จางน้ำปลาก็ใส่น้ำปลา
ครับ
ไม่เคยเนี่ย
คุณเล <laughs> สกอร์ถามคุณเลคุณเลคืออะไร
คุเลคือคลุกคลุกคนคนนั่นเอง
คนคน
อ๋อหรือว่าคนเล็กคนเล็ก
<laughs> ครับ
คุณเล
ครับ
อ๋อ
คุเลคุเล
คุณเลคุณเล
ภาษาเลยค่ะ
มันเป็นภาษาใน ติ๊กต็อก เนาะ
เป็นภาษาแบบเขาพูดกันเวลาทำอาหารเนี่ยครับ
ภาษาทำอาหาร
อ๋อ
คลุกคลุกคลุกอะไรเงี้ยครับ
ดูว่าเอสใจไม่มีอะไร
อ้าวกินข้าวด้วยกันจ้านะ
คร
อ๋อเมั
บ
เอาเม
สก็
เอาเมสกอครับเอาเมสกอ
สกอ มีของหวานด้วยนะก็ หวาน กินของข้าวก่อน
ตั้งได้ไหมเนี่ย ไม่ล่มเนาะ
ได้ได้ได้
โอเค
ขึ้นแสมสี่ห้าคนก็ได้อยู่
โอ้กินด้วยกันนะครับมา
ออมเมออมเม
ครั้งแรกครั้งแรกครับครั้งแรก
แล้วก็มีไก่ทอดมาแล้วก็ของหวาน
อ่ะ
สมทบ
ขอชิมหน่อยเมื่อกี้สาวๆลองชิมว่าเอาวิใช่ไหมครับ
ค่ะอาวิระชิมดูค่ะ
เอาวิเอาวิครับ
ครั้งแรกนะ
อื้อหือ
ได้ก่อนเบียร์ไม่ได้ประเภท
อารมณ์เดียวกับผ้าหมูแต่ว่าเป็นเนื้อกบ
ผ้าแบบใส่พริกเผา
อืม
ผ้าหมูผ้ากุ้งอ่ะ
จะได้ความหอม ความกลมกล่อมของพริกเผาครับ
หน่อ
แล้วก็เนื้อกบ ที่แบบต้มได้ที่ก็จะเนื้อจะร่วนๆนะอร่อยเนาะ
ค่ะ อ๋อได้ไหมชิมดู
ได้ค่ะ
ลงตัวกับน้ำยำโอเคเลยน้ำสกอร์อืม
อันนี้ก็
เมนูใหม่
ครั้งแรกค่ะ
เอาข้าวเหนียวตามอ่ะ
อืม
มันใช่เลยน้ำสกอร์อืม
อืม เอาวีละ
เนาะ เอาวิเอาวิครับ อืม ฟินฟินอ่ะอีกคำอีกคำเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
เครื่องถึง
อืม
กบก็อุ้ยอุ้ยค่ะอุ้ย
อืม อืม
<laughs> คนก็ขาอุ้ยเนาะ
อืม
อืมกินกับเครื่องเนาะ
ใช่
ใช่เลย
ใช่เลยใช่เลยครับ มีอะไรอะมีไก่มาเพิ่มเนาะ
ไก่ทอด
อืม
หมูไม่เป็น
ไว้โอกาสข้างหน้าต้องมา
ไก่ แคมปิ้งค่ะ
แคมปิ้งเนาะ
จัดเมนูเด็ดนะก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะมีนัดบนดอยก่อนเราติดตามค่ะ
ค่ะ
ครับ
อร่อยไหม หมูนะคะ ไก่
สกอร์กำลังงง
ไก่ค่ะไก่ทั้งร้านเลย
กำลังฟินกับกบ นี่ครับ
ยำกบโบราณ
อืม
สูตรพิเศษ เอาวีนะ ทำเป็นแล้วนะ ได้สูตรง่ายนะ จำไม่ได้ก็เปิดคลิปดูเอง ใส่อะไรบ้างเนาะ
เคี้ยวแล้วก็แบบสมุนไพรมาเต็มเลยอ่ะ
อืมค่ะ
กลิ่นตะไคร้นี่คือแบบหอมมากเลยอ่ะครับอืม นะ อ่ะก็เป็นการมาเจอน้องสกอร์ในรอบโหนานมากอะเนาะ
กี่เดือนอะ
ปีเป็นปีถึงไหมคะ
ฮะ ไม่แน่ใจแต่นานมาก
วันนั้นเดือนไหนอะเรามาเจอกันอะ
ครับ ก็
นานละ
นานแล้วค่ะ
ก็เอาเป็นว่านานมากๆเนาะพอดีจะได้เจอกันแล้วแต่น้องติดงาน
ค่ะ ติดงาน
เราก็เดินทางกันก็เลยไม่ได้เจอเนาะ
ค่ะ
วันนี้เป็นนิมิตหมายอันดีก็ได้มาเจอน้องสกอร์ของเราแล้วนะน้องก็ยังน่ารักสดใสเหมือนเดิมนะครับ พร้อมกับบรรยากาศสวนหอม
แห่งใหม่
แห่งเดิมแต่ว่าได้วิวหลักล้านเพิ่มเข้ามานะครับเนาะ
อ่า
ครับก็น้องสกอร์ยังไม่ไปไหนครับยังอยู่กับพวกเราอยู่นะว่าติดตามรับชมว่าคลิปหน้าเราจะไปกันที่ไหนกันต่อเนาะ
ค่ะ
ยังไงต้อง
ไปไหนดี ขึ้นดอย
ค่ะ
มีนาดมีนาดบนดอยสูงไกลด้วย
<laughs> มีนัดไปดอยแล้ว ครับ
วันนี้ก็ตราบื้อนะคะ
ตับเบอร์มากน้องสกอร์ครับขอบคุณมากๆนะครับ
ฝาก เอฟซี หน่อย
ครับ
ฝากติดตาม ช่อง Beerทริปด้วยนะคะ
แน่
คร
ค่ะสวัสัดีค่ะ
บ
บ๊ายบาย
กินต่อกินต่ออร่อยอร่อยอืม ฟินมาก
กินโก๊บจะกินต่อ
อ๋อโอเคโอเคกินกบอืม
<laughs>
ฟินฟินอืม ครับ
ถูกใจให้กี่คะแนนก็ สิบเลยเหรอ
สิบเลย
อร่อยอร่อยจริงๆนะคะ
อืม